เอาล่ะท่านผู้ชมครับ แล้วไงต่อฮะวันนี้ฮะ 51,990 แล้วใครอยากได้คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งที่แบบแรงแล้วแบบว่าเล่น 4K ได้ทุกเกมนะคุณเสือนะ มันต้องเป็นเครื่องนี้หรือเปล่าครับ 51990 แล้วนำโดยการ์ดจอที่ว่ากันว่าแรงที่สุดแล้วของค่ายแดงอย่าง 7900 XTX Radeon RX 7900 นะครับ RX 7900 XTX แรมมหาศาลนะครับ 24 กิก CPU วันนี้คือ i5 12 400F ครับ 6 core 12 thread ตรงนี้ Turbo 4.4 นี่คือ Modern Warfare 3 นะ 4K Extreme ปรับสุด นี่คือการใช้พลังดิบ นี่คือ Modern Warfare 3 โหมด Beta Multiplayer 130 เฟรม ปรับสุด Extreme พูดอะไรกันแม่ โอ้โหมันแรงจริงๆครับ 134 เฟรม 143 เฟรม นี่มันจบจริงๆนะ 4K ตาย โง่จริง ถ้าเราลดลงเป็น 2K ดู 150 เฟรมสำหรับ 100 โอ้ ไม่ใช่สิ 190 เฟรมตายแล้ว ตายแล้ว 180 190 เฟรม Modern Warfare 3 นะครับ ต่อไปนี่เกมมาใหม่คือ Assassin's Creed Mirage นั่นเองครับ แล้วก็ test 4K ตามลำดับอยู่ละ สุดเท่าที่จะสุดได้ละ สุดหมด ผมเปิด FSR 2 Balance ก่อนแล้วกันนะครับ สบาย 4K หวานเจี๊ยบด้วยคุณเสือครับ 121 เฟรม ชกอูดได้ครับคุณเสือครับแม่ชกลาได้ไหมโอ้เจ้าลาน้อย <laughs> นี่ 130 เฟรมตรงนี้ การปิด FSR ผมก็เป็น off เลยครับ นี่คือ Native ครับ จาก 130 เหลือ 80 เฟรม 90 เฟรมนี้แบบ โอ้โห เหลือกินเหลือใช้นะ 2K แล้วกันเผื่อไว้กระจุยครับ ถ้าเป็น 2K พลังดิบนะ frame rate 133 137 นี่คือ Assassin's Creed ต่อไปครับ Forspoken ปรับสุดอยู่แล้ว นี่คือ 4K Native หู 4K ปรับสุดได้ 70 กว่าเฟรมนี่ โอ้โหขนกูลุกเลยเสือ มันแรงนะ ดูดิ พลังดิบยังไม่เปิดอะไรเลยนะ 70 กว่าเฟรมนะ FSR 3 frame gen เปิดปั๊บ 4K FSR Quality พอนะ 166 เฟรมโห อันนี้ไม่แรงอีกเหรอ แรงนะ Immortal of Aveum ครับ กราฟิกเป็น Ultra นี่คือปรับสุดอยู่แล้วนะ เปิด FSR 3 บวก frame gen เป็น on ปุ๊บ เท่าไหร่ครับ นี่คือดันสุดออกมาละ คุณคิดสภาพครับ 4K โอ้โห 140 เฟรมผมปิด frame gen ละ เอาพลังดิบเลย 50 เฟรมเหนื่อยครับ อันนี้ประมาณ 50 กว่าเฟรม 60 เฟรมใช่ปะ 4K Extreme ปรับสุดครับ ดังนั้น 4K สบายนะ โอ้โห เพิ่งมาดูครับคุณเสือฮะโคตรบ้า 170 เฟรม ต่อไป Hogwarts Legacy ครับ 4K FSR Balance ปรับ Ultra ปิด Ray 4K 105 110 107 122 133 เฟรม 125 เฟรมตรงนี้ ต่อมา Starfield Ultra FSR 2 เปิด โอเค โอ้ย หมดสู้กันมานี้ไม่เยอะเยอะอยู่ ผมว่าโอเคนะ 4K Ultra 4K ปรับสุดได้ 72 เฟรม 70 เฟรม อะไรอย่างเงี้ย 60 70 เฟรม ต่อไปถ้าเป็น Cyberpunk 2077 ใช่ป่ะ 4K setting เป็นปรับสุดว่ะ นี่คือ 4K นะครับ 4K ปรับสุดเท่าที่จะสุดได้ปิด ray ดูแม่งกินแรมดิ 4K นะครับย้ำอีกรอบนี่คือ 4K The Last of Us Part 1 ครับ 4K ครับ FSR 2 Balance ครับ กราฟิก Ultra ครับ นี่ 4K นี่เอา i5 กูวิ่ง 96% เลยเหรอ frame rate 95 เฟรม แต่เป็น 4K Ultra เปิด FSR Balance แล้วดูดิ แม่งไม่มีพื้นที่ให้ทำอะไรแล้วอย่าหาดู Netflix แล้วกระตุกทันทีฮะ หยอกหยอก Marvel Spider-Man 4K เปิด FSR 2.1 ที่ balance ครับ กราฟิกเป็น very high frame rate ไม่เปิด ray นี่เลิก โอ้โหแล้วคุยไม่รู้เรื่องเลยนะ มันคือ 4K ที่ 140 เฟรมนะ สูงครับ สูง เปิด ray เป็น very high นะ very high โอ้โห แล้วเปิด ray คุณเสือปรากฏเอาอยู่ฮะ 88 เฟรม 90 กว่าเฟรม 98 เฟรม CPU วันนี้คือ i5 12 400F ครับ 6 core 12 thread ตรงนี้ Turbo 4.4 แล้วการ์ดจอวันนี้ฮะ เป็น ASRock Radeon RX 7900 นะครับ RX 7900 XTX RAM มหาศาลนะครับ 24 กิก ตัวเมนบอร์ดเนี่ย ASRock นะครับ B760 MPG Lightning Storage เป็น Lexar Professional วันนี้ 512 กิกไว้ Read Speed 7,500 เมก RAM 16 กิกจากตัว Kingston Fury X iHAVECPU ครับ Power Supply จะเป็น 850 วัตต์ 80 plus Go สเปคนี้ได้ Gigabyte UD 850 GM เคสเป็น 415M ที่เป็น X iHAVECPU ตรงนี้จะเป็นโลโก้ iHAVECPU หลาเลย CPU Z ครับ CPU เป็น Intel Core i5 2400F ครับ Alder Lake ครับ 65 วัตต์ TDP Socket LGA 1700 ครับ 10 นาโนเมตร ตรงนี้เทอร์โบสูงสุด 4.4 ที่ 6 Core 12 Thread Cache 25 เมก เมนบอร์ด ASRock B760 MPG Lightning D4 SPD เป็นแรม Kingston ชิปนันยา กราฟิกการ์ดเป็นนี่ AMD Radeon RX 7900 XTX PPT 291 วัตต์ครับ Pre Processor ครับ 6144 ครับ GDDR6 RAM เนี่ย24 กิกนะ Bus Width 384 Bandwidth 960 ประมาณนี้ครับ 51990 จาก iHAVECPU ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ iHAVECPU ด้วยแล้วกันนะครับ เครื่องนี้ถ้าเอาไปเล่นเกมอย่าง 4K เถอะ ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีงบประมาณนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากให้เก็บเครื่องนี้ไว้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ